จัดมาให้พันธุ์พืชไทยเป็นสมุนไพร
แล้วโอ้ที่อื่นคือถอนทิ้งหมดแล้วรุ่นเดียวกัน
ที่อื่นถอนทิ้งหมดรุ่นเดียวกัน
ครับผม
บางบางที่ซ่อมไม่เสมอกัน
ครับผม
ค่ะแต่ของหนูเสมอกันเป๊ะ ดูยาวๆได้เลย
โอ้ดูครับนี่นี่คือสวน สวนของคุณนุชครับ โอ้โหสุดยอดจริงครับเขียวสังเกตครับ เนี่ยครับของเขาเขียว ครับดูครับนี่ ตั้งแต่โคนยันยอดครับเขาไม่มีใบเหลืองเลยครับ สวยมากครับ แต่หลายสวนมันเป็นเชื้อราเป็นอะไรแดง
เพี้ยไฟ
เป็นเพี้ยไฟไปอะไรแต่สวนนี้แล้วก่อนหน้านี้สวนนี้เคยมีปัญหาใช่ไหมครับ
เคยมีปัญหาเรื่องเชื้อรากับเพี้ยไฟ
อ๋อ
เพราะอากาศตอนนี้ร้อนเพี้ยไฟเกิดง่าย
ครับผม ครับ
เนี่ยมันเห็นที่เขียวๆเนี่ยมันชอบมักมาแต่ของเราไม่ค่อยมี
โอ้แต่ โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
จ้ะ
คือนั้นตัวนี้ครับไอ้โสมแดงฟิกแล้วประทับใจแล้วทำยังไงครับ เยี่ยมโอ้โหสุดยอดครับคุณคุณนุชบอกว่าเยี่ยมมากครับคือคุณนุชให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า มันแตกยอดดีแล้วดก แตกแขนงดีแล้วดกมากทุกข้อ เนี่ยครับสวนก็เขียวชอุ่มไปหมดเลยครับ นี่แหละครับฟิกครับแล้วใครไม่ลองไม่ใช้ไม่รู้เขาว่าว่าฟิกฟิกดียังไงครับครับผมก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก
ที่ทำให้พืชแข็งแรงโสมแดงสกัดเพื่อพันธุ์พืชทุกๆแห่งแค่เติมโสมแดงต้นไม้งอกงามไปหมด
คุณนุชครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ